เนาะหักกันแล้วเห็นหมากะคิดฮอดเด้อพี่น้องชาวพุทธเฮาเอ่ยเพิ่นว่าหักกันแล้วเห็นหมากะคิดฮอด บัดซังกันเขาแล้ว สร้างกะซ้ำมา มนุษย์ไตผู้ฟ้าหลายอย่างแต่สิเฮ็ดมีแยบยนต์กลละเม็ดเหลี่ยมหลายแต่ลมเล่นคำเอ๋ยคิดเบิ่งดินกับฟ้ามันไกลกันบ่ยาเมียคิดเบิ่งดินกับฟ้ามันไกลกันบ่ยาเมียบัดสั่งกันเบิ่งแน่อยากไปอยู่ฟากฟ้าจะปานนั้นบ่ว่าไกล ยามมากันอยากให้อยู่ใกล้ๆให้เว้ามวนส่วนกันเที่ยวไปมาหากันกะเซินบ้านหาหาวเอิ้นกันมากินข้าวซุ่มแซวปิงกีเอิ้นกันมากินเหล้าซุ่มแซวปิงกีผิดอย่างเดียวแต่ว่ากินนั่นนี่ปัดลืมเอิ้นว่าหมู่กัน นั่งฟังลำอยู่นี่เบิดสุคนทุกอย่างให้อย่าลักลิ้นเมียกันเด้อผู้ถือศาสนาพุทธทุกอย่างให้อย่าลักลิ้นผัวกันน้อยก็ฮัลโหลเพิ่นว่าสั่นเด้บัดเนี่ยเจ้าอยู่ใสข่อยอยู่ใสเพิ่นสะดวกมันง่ายซุมื้อเนี่ยทุกอย่างให้อย่าลักลิ้นผัวกันผู้ใดมีเงินพันให้แบ่งกันกันใส่ผู้ใดมีเงินแล้วอย่าจ่ายหลายเด้อเงินดอกบัดถามคืนบ่ได้มันสิอยู่แก่เจ้าของเงินคำนี้ไก่เจ้ามันเป็นเขาคืองัวป่าเด้อพี่น้องเงินคำนี้ไก่เจ้ามันเป็นเขาคืองัวป่าท่านถามดีเพิ่นกะให้ถามไม่ผัดไลซนเห็นคนมาทางนี้พ่อปันเห็นผีปอบบัดเจ้าของเห็นลูกนี่น้ำอ้อมปะไลฟานเว้าคืนนี้มีอยู่ทุกหมู่บ้านว่าแต่มีคนเมียนคนจนคนรวยทุกคนก็เป็นหนี้ผู้เพิ่นมีผัดได้เป็นหนี้หลายเด้พี่น้องผู้เพิ่นมีผัดได้เป็นหนี้หลายหมู่คนจนได้เป็นหนี้น้อยๆไปยืมใส่ได้แต่น้อยเพราะเขาย่านบ่ส่งคืน น้องเอ้ยเอ้ยโอ้ย ฝ่ามือกับเป็นท้องหน้าผากกับเป็นท้องให้ขอถามพวกเจ้าเบิ่งเนใจเดี๋ยวนี้มันอยู่ใสสะเด็ดเดี๋ยวเนี้ยอยู่น้ำหลวงพ่อหรืออยู่น้ำเจ้าของ จิตต้องแน่วแน่สิ่งอะไรจะทำอะไรก็ต้องมี จิตตั้งมั่นมันจังขังอีหยังก็ได้ แนวเดมือให้เพิ่นว่าใจเจ้าของไปเลี้ยงควายอยู่ในบ้านก็บ่ไหวเด้ ไปไล่หมูอยู่ในบ้านก็บ่ไหวนั่นล่ะเพิ่นให้บอกว่าจิตแน่วแน่ตั้งมั่นอธิษฐานสัจจะอธิษฐานของธรรมพวกเฮาเฮ็ดหยังบ่พอได้ก็ได้บ่พอเสียก็เสียไปซะแล้วคันผู้บ่เฮ็ดก็ได้ฮะเมื่อนี้เฮาจังมาพอกันล่ำเสพสองสลองงานบ่แม่นมารับเอาเงินเด้เมื่อนี้มารับเอาบุญ ทานเสียง เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ไปลำอยู่พุ้นให้หลวงพ่อเจ้าคุณอยู่ร้อยเอ็ด ไปอยู่ 3 มื้อ 3 คืนกะทานเสียง พอได้ไปได้มาไปสละ พอลูกเต้าบ่โศกบ่เหงาไปสนว่าบาดเนี่ย ว่าจังใดก็หมอลำอมรินทร์ อมรินทร์ว่านางก็ว่าเป็นคนนี่ล่ะ อมรินทร์ที่แท้จริงมันเป็นพระอินทร์พุ้นเด้ อินทร์พรหมยมยางพุ้นเด้บาดเนี่ย พวกเจ้าก็ธรรมดาดอก ชื่อมันสมมุติไปซื่อๆ ดอก ข่อยสุวรรณก็แปลว่าทองพุ้นดอก ก็สมมุติ ลาตัวชื่อหยัง ศิวกร ป้า ลูกศิษย์พระศิวะพุ้นตัวนี้ โอ้ โถ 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 แม่นธรรมดาเด้ ผัวแม่อุมาพุ้นว่า <laughs> ลูกเพิ่นเกิดมาเป็นหยังก่อหือ เป็นช้างน้อยน่ะ เป็นพญาพิฆเนศ นี่ล่ะ พระอาชีวะ เขาดีๆ เด้อ